จากหน้าที่เคยเป็นหลุมเป็นบ่อ ตอนนี้เนียนกริบทำครั้งแรกไปแล้วรู้สึกว่าผิวมันฟูขึ้น แล้วก็บริเวณที่เป็นหลุมสิวคือตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย วันนี้ก็เลยต้องมาย้ำโปรแกรม Neo Filera รอบที่ สอง กับคุณหมอป๊อปที่มนชัยคลินิกสาขาใหม่ใจกลางเมืองสุรินทร์ครับ เพื่อที่จะให้คุณหมอดูแลบริเวณหน้าผากครับผม ซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่ ผมรู้สึกว่าหน้าผากมันดูยุบลงไปไม่มีมิติบวกกับมีหลุมสิวอยู่ด้วยครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันจ้าโปรแกรม Neo Filera สามารถช่วยแก้ปัญหาหลุมสิว เติมเต็มและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยฟื้นฟูโครงสร้างผิว ผิวดู firm แน่น หลุมสิวดูตื้นขึ้น และผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น และที่สำคัญโปรแกรม Neo Filera ยังสามารถปรับให้หน้าผากดูสมมาตรและมีมิติ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตได้เลยครับว่าตอนนี้หน้าผากที่มันยุบและมีหลุมสิวดูเรียบเนียนขึ้นครับ และที่สำคัญไม่ว่าจะทำโปรแกรมไหนผมเลือกที่นี่ เพราะคุณหมอให้คำแนะนำอย่างตรงจุด และก็วิเคราะห์ปัญหาจากโครงสร้างหน้าของเราจริง ๆ เลย ไม่ว่าเราจะถมหลุมสิว รักษาหลุมสิวมาร้อยแปดพันวิธี มาจบด้วยโปรแกรม Neo Filera กับคุณหมอป๊อปที่มนชัยคลินิกสาขาใหม่ใจกลางเมืองสุรินทร์ครับ